บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากช้าง Junior Cup เฟ้นหาเยาวชนภาคตะวันออก กิจกรรมช้างจูเนียร์ฟุตบอลเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดขึ้น เพื่อพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลไทย และเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ก็ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันช้างเอเวอร์ตัน Junior Cup สองพันสิบสาม เพื่อคัดเลือกเยาวชนภาคตะวันออก ณ สนามชลบุรีสเตเดียม
ปีนี้ก็เป็นเหมือนกับทุกๆปีนะครับ ซึ่งทางชลบุรีของเราเนี่ยได้รับเกียรติจากทางทางช้างนะครับ หรือว่าทางไทยเบฟเวอเรจมาร์เก็ตติ้งเนี่ยได้นำเอาโครงการดีๆนะครับ อย่างเช่นนำเอาโครงการช้างเอเวอร์ตัน Junior Cup สองพันสิบสาม มาทำการแข่งขันที่รอบคัดเลือกนะครับในส่วนของชลบุรีนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับบรรดาลูกหลานนะครับ นักฟุตบอลระดับเยาวชนได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขัน ที่จะคัดเลือกนะครับ เป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันในรอบแข่งขันในระดับประเทศ
และภายใต้โครงการช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์ฟุตบอลนี้ยังได้แบ่งออกเป็น สาม กิจกรรมหลักคือ ช้างเอเวอร์ตันฟุตบอลคลินิก ช้างเอเวอร์ตัน C License Coaching และการแข่งขันฟุตบอลช้างเอเวอร์ตัน Junior Cup สองพันสิบสาม
The first visit I made here to Thailand, we ran a competition to find three players. Those three players spent twelve months, a whole year, at Everton Football Club. A visit to Everton Football Club. To the players, I say, enjoy it. Enjoy what you do. Don't be afraid of making mistakes and play with a smile on your face.
ถ้าทุกคนมีความมั่นใจทุ่มเท ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีโอกาสนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน